สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคมพุทธศักราช 2566 พึ่งบุญทีวี ผมก้อยวีรพันธ์ ก็มานั่งพูดคุยกันในช่วงตี 5ตอนเช้า ก่อนอื่นขอนั่งสมาธินิดเดียวไม่มาก ขอให้เรามีจิตใจที่ปลอดโปร่งเช้าวันนี้ เช้าวันนี้เรามีความสุขกับการที่เราได้เกิดมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์โลก เพื่อที่จะสร้างสรรค์สังคม สร้างสรรค์ประเทศชาติ สร้างสรรค์ครอบครัวและตัวเองวันนี้เราจะทำให้ดีที่สุด และถึงที่สุด ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามชมพึ่งบุญทีวีอยู่ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของสัมมาสังกัปปะ ซึ่งเป็นข้อที่สองในมรรคมีองค์8ข้อธรรมแห่งความพ้นทุกข์ ถ้าหากว่าเราได้ฝึกหัดประพฤติและก็ปฏิบัติได้ เราก็จะมีความเจริญ เพราะเราคลายทุกข์ได้ คลายทุกข์เป็น ทุกข์อะถ้าเราเป็นมนุษย์มันยังคงไม่หมดหรอกครับ ตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์มันไม่มีหมด มันยังคงอยู่ตลอดไป ถึงเราจะเรียนได้แล้ว มันก็ยังหกตกหล่นอยู่ ถ้าเราเป็นมนุษย์นะครับ แต่ถ้าใครปฏิบัติถึงพระอรหันต์นั้นก็ว่าเป็นเรื่องหนึ่ง แต่อย่างผมนี่ก็เป็นมนุษย์ เป็นพุทธบริษัท ซึ่งจะปฏิบัติอย่างไร ความทุกข์ก็ยังคงมีนะ ความทุกข์ ความสุขมันมีเพราะมันคู่กัน เพราะฉะนั้นเลยเราถามตัวเองก่อนว่าแล้วเรามาเรียนรู้ทำไม ในเมื่อมันเรียนแล้วยังกลับมาทุกข์อีก ก็คือความทุกข์ความสุขมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน ทุกอย่างนะครับ มันไม่เป็นสิ่งที่แน่นอนอะไรเลย ก็ว่าสิ่งที่แน่นอนคืออะไร ก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอนไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่ออะไรอะไรก็ไม่แน่นอน เราก็มาทำความรู้จักกับการที่จะปฏิบัติให้พ้นทุกข์ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า เราอยู่ใน ห้วงแห่งบนโลก ในสังคมทุกวันนี้ มัน จะต้องมีทุกข์แหละ จะต้องมีปัญหาแหละ จะต้องมีสิ่งคับแค้นใจแหละ จะต้องมีอะไรอะไรที่เข้ามาพัวพันจนเราเกิดเป็นความ คับแค้นหนักใจ เพราะฉะนั้นวิธีดับความทุกข์เราก็ต้องหาให้เจอ หาให้ได้ แล้วเวลาเราเกิดทุกข์ เราก็จะสามารถดับได้ พอมันเป็นทุกข์เราก็ดับได้ ทุกข์มาเดี๋ยวก็ดับไปทุกข์มาเดี๋ยวก็ดับไป แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้ทุกข์เลย มันก็จะทุกข์นานนาน นะทุกข์นานมากนานมากทุกข์นานอ่ะ สุขน้อยทุกข์นานสุขน้อย นะ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ทุกข์ เข้าใจทุกข์ เนี่ยผมกำลังศึกษาอยู่ แล้วผมก็บอกผ่านไปนะไม่ได้สอนใครนะครับ บอกผ่านไปที่จริงผมกำลังพูด เตือนตัวเองทุกอย่างอะ ที่พูดมาทั้งหมดนั่นคือเตือนตัวเองทุกอย่าง แต่เตือนตัวเองแล้ว ก็ส่งไปในโทรศัพท์บ้าง เผื่อใครที่จะลองดูนะมันก็ ผมว่าดีนะถ้าใครว่าดีก็ลองดูแต่ใครว่าไม่เอาแล้วเชยตายหาเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลยนะ ถ้าคิดว่าทุกข์แล้วมันรับความทุกข์ได้ไม่พลื้อแหละ หาอะไรไหมแบบนี้ครับนะ ความทุกข์เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นข้อปฏิบัติในมรรคมีองค์8ข้อที่2สัมมาสังกัปปะ ก็คือ ดำริชอบ คิดชอบ ถามว่าคิดชอบจากไหนอ่ะ เราดำริเราคิดออก จากกาม นะดำริออกจาก พยาบาท ดำริออกจาก ไม่เบียดเบียน ถ้าเราเห็นใครนะเห็นใครหรือว่าเห็นเพื่อนหรือว่าเห็นคนที่รู้จัก นะ ติดอยู่ในบ่วงกาม นะติดอยู่ในบ่วงกาม ไม่ว่าจะติดผู้หญิงติดการเที่ยวติดการพนันติดเหล้าติดอะไรก็ตามแต่ นะ บุคคลคนนั้นน่ะ กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่นะ ต้องช่วยแหละ แต่เขาจะต้องช่วยตัวเองก่อน เราจึงจะช่วยเขาได้ นะ ออกจากกามไม่พ้น ติดการพนัน เราค่อยๆละออกมา ติดเรื่องของ พยาบาท พอใครพูดอะไรชอบพยาบาทชอบคิดชอบ สั่งสม ความคับแค้นไว้ในอกหัวอก นะ แล้วทีหลังจะเอาคืนอะไรเงี้ย ก็ เพลาๆนะครับเรื่องแบบนี้ต้องฝึก ฝึกอุเบกขาฝึกอุเบกขาปล่อย นะเหมือนผมเวลาขับรถ เวลาขับรถไปเนี่ยไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะ อย่างน้อยๆก็ต้องขอโทษคู่กรณีก่อน ถึงแม้ว่าบางครั้ง คู่กรณีที่เราอ่อนกว่าเรา เราก็สามารถยกมือไหว้ได้ กลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีมันดีขึ้น นะ แล้วก็วงเล็บนะครับข้อที่3เมื่อกี้วงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3นะ ไม่พยายามเบียดเบียนผู้อื่นไม่พยายามเบียดเบียนสัตว์อื่น เพราะการเบียดเบียนเนี่ยไม่ดีอยู่แล้ว ใครว่าการเบียดเบียนดี <laughs> คนนั้นกำลังโอ้โหเลยนะครับ กำลังมหันเลยแหละ กำลังโมหะกำลังหลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นสัมมาสังกัปปะเราจะต้องฝึกดำริชอบ นะเพราะเราเห็นชอบนี่ ถ้าเราหลงในกาม นะ ไม่ว่าในกามนั้นจะเป็นกามเรื่องอะไรเพราะกามมันมีหลายอย่าง ที่ผมว่ามาตะกี้ ติดผู้หญิงติดการพนันติดหวยติด อะไรก็ตามแต่ ที่ทำให้ชีวิตแย่แย่ลงอ่ะ นะเราต้องถอนตัวเองออกจาก ตรงนั้นออกมาให้ได้ นะ แล้วก็พยาบาทก็เหมือนกันที่ว่านั่นแหละครับไปเที่ยวพยาบาทนู่นไปเที่ยวพยาบาทนี้ไปเที่ยวแค้นคนนั้นเที่ยวแค้นคนนี้อย่างไรเหมือนหนังจีนเนี่ย แค้นต้องชำระ แค้นนี้ก็ต้องฆ่ากันให้ตายกันไปข้างหนึ่งฆ่ากันให้หมดตระกูล ไม่ตระกูลมึงก็ตระกูลกูหมด อย่างนั้นมันไม่ได้หรอกครับ นะ ไอ้ทำมาทำได้แต่ถามว่าและมันดีหรือ ไม่ดีแน่ นั่นคือไม่ใช่ดำริชอบแล้ว นั่นโมหะชอบแล้ว โง่ชอบแล้วแบบนั้น นะเขาเรียกว่าไม่พยาบาท ทีนี้ไม่เบียดเบียนก็เหมือนกัน เราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เนี่ยนะได้เปรียบสัตว์อื่นอย่างมโหฬารแล้วล่ะ ธรรมชาติก็ให้เรามาเหลือเกิน แต่ให้สัตว์ ที่เขาเรียกว่าชั้นต่ำนะ ให้สัตว์มาน้อยมากเลย แต่ให้มนุษย์มาเต็มเปี่ยมเลย ทุกอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักรบ จะไป นู่นจะไปดวงดาวจะทำให้ โลกทั้งโลกอยู่ในมืออยู่ในโทรศัพท์ หรืออะไรก็ตามแต่นะ มนุษย์เท่านั้นแหละไม่มีใครอื่นที่ไหน เหมือนผมเคยพูดเมื่อสักประมาณ10 วันที่แล้วนะ คนจะเป็นเทวดา คนจะเป็นอินทร์คนจะเป็นพรหม คนจะเป็นพระอรหันต์คนจะเป็นพระโสดาบันหรือคนจะเป็นพระสกทาคามีพระอนาคามี นะคนจะเป็นอะไรก็เป็นเลยเป็นยักษ์เป็นมารเป็นได้หมดอะ เมื่อเริ่มที่คนเนี่ย เพราะฉะนั้นธรรมชาติให้คนมาเนี่ยโอ้โหสมองเนี่ยสุดยอดเลิศ เลิศล้ำล้ำเลิศ ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องมือ AI เข้ามาในชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความวิวัฒนาการในเรื่องของการสื่อสารเนี่ย ยังไงก็สู้คนไม่ได้หรอก จะ AI ยังไงก็ตาม นะ มันความเป็นจริงสุดๆแล้วในที่สุด ก็คนนั่นแหละเป็นคนสร้าง AI มา และ AI จะเก่งกว่าคนได้ยังไง มันไม่มีทางและมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนจะต้องเก่งกว่า อะไรอะไรทั้งหมดนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ในเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์เรารู้แล้วว่าเราได้เปรียบ ผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าเรา ได้เปรียบตรงที่ว่าเรานะ่ะ เป็นมนุษย์ ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก เราจึงเอาอำนาจนี้ไปที่เบียดเบียนสัตว์อื่นเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนผู้ที่ มีต่ำต้อยด้อยกว่า มันไม่เข้าท่าแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครยังอยู่ในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับดำริชอบเนี่ย เรา หวนกลับมานะครับเรามาเห็นความดำริชอบสัมมาสังกัปปะ ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา พอสังกัปปะเกิดขึ้นมากับตัวเรา เราก็มีความเจริญขึ้นไปเป็นข้อที่สองแล้ว จากเมื่อวานเนี่ยสัมมาทิฏฐิ วันนี้ก็สัมมาสังกัปปะ นะเวลาก็พอประมาณ นะครับเอาขนาดนี้ก็พอแล้วไม่ต้องมาก นะ ขอให้ทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการพึ่งบุญวันนี้ จงโชคดีปฏิบัติดี ปฏิบัติดีไปเรื่อยๆทุกวันนะครับสะสมวันละนิดวันละหน่อยสะสมวันละนิดวันละหน่อย แล้วเราจะได้ ดี ในอนาคต วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ